ขับเคลื่อนโลกไปข้างหน้าด้วยการจัดการวัสดุกับอุตสาหกรรม 4.0 ด้วยนวัตกรรมของเทคโนโลยีขั้นสูง ผสานเข้ากับอัลกอริทึม ระบบปฏิบัติการในด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมของ Milvus Robotics เพื่อก้าวไปข้างหน้าบนโลกใบนี้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป ด้วยโครงสร้างระบบ API ผสานรวมกับเซิร์ฟเวอร์ OPC ประสานกับผู้ใช้บนเว็บอินเทอร์เฟซสำหรับการตรวจสอบและวิเคราะห์ มีซอฟต์แวร์นำทางและใช้ Fleet Manager เพื่อควบคุมและจัดการได้ด้วยตัวเองค่ะ เช่นการปรับปรุง การรับส่งข้อมูล และการตอบสนองที่รวดเร็ว ให้การรับรู้ที่ชัดเจนด้วย 3D Depth Camera เพื่อให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าโดยเฉพาะ และการออกแบบที่ได้ตามมาตรฐานความปลอดภัย สวัสดีค่ะ ลิซ่าเองนะคะ จะมาแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ Milvus Robotics ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ในเครือบริษัท SELABHUMI Enterprise ประเทศไทยจำกัด Milvus Robotics เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อขจัดปัญหาในสายการผลิต ให้บริหารจัดการพื้นที่ให้สอดคล้องกับแนวทางปฏิบัติ ด้านการผลิตแบบลีน ด้วยการดำเนินการด้านวิศวกรรม เพื่อช่วยให้หุ่นยนต์ตรงตามความต้องการขององค์กร พร้อมมอบความปลอดภัย ช่วยปรับปรุงขบวนการผลิตให้รวดเร็วขึ้นค่ะ ลดปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนหรือพนักงาน Milvus Robotics จะอำนวยความสะดวกทั้งหมดให้เป็นระบบ และมีประสิทธิผลมากขึ้น ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายวัสดุได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องมีการแทรกแซงของมนุษย์ สามารถทำงานร่วมกับผู้คน รถยกและอุปกรณ์อื่นๆได้อย่างราบรื่นค่ะ โดยวิธีนี้พนักงานสามารถทุ่มเทเวลาและปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่ และยังเป็นการพัฒนาทักษะในด้านควบคุมและจัดหาวัสดุ part หรือชิ้นส่วนในสายการผลิต ให้เกิดความราบรื่นที่ปราศจากข้อบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นปริมาณของวัสดุ และเวลาที่ส่งมอบก็ถูกต้องค่ะ เพราะหุ่นยนต์สามารถบรรทุกของที่หนักกว่า และส่งมอบได้ถูกต้อง เพื่อให้การผลิตดำเนินไปอย่างราบรื่น หรือช่วยให้ระบบการผลิตไหลเหมือนสายน้ำเหมือนที่ทุกบริษัทต้องการค่ะ รวมถึงการลดต้นทุนในกิจการของเราได้อีกด้วย โดยไม่จำเป็นต้องมีงานโครงสร้างใดๆเลยค่ะ จากการศึกษาและพัฒนาในไลน์การผลิตของอุตสาหกรรมยานยนต์ อาหาร ยารักษาโรค สินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวัน เช่น สบู่ ยาสระผม ผงซักฟอกเป็นต้น ความต้องการของผู้บริโภคและการเกิดขึ้นของคู่แข่งจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะลดต้นทุนในการผลิต ควบคู่กับความปลอดภัย และการจัดการด้านเวลาในสายการผลิต เพราะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเพื่อครองตลาดให้ยั่งยืน และให้มีศักยภาพเหนือคู่แข่ง ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องลดความสูญเปล่า waste หรือมูดะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดมูลค่าทั้งในด้านการผลิตแบบลีนและแบบไคเซ็นค่ะ Milvus Robotics จะช่วยจัดระเบียบทุกอย่างอย่างมีเหตุผล รักษาทุกอย่างเข้าที่ และรักษาสถานที่ทำงานให้สะอาด สื่อถึงความมุ่งมั่นพัฒนาด้านความปลอดภัย ทั้งคุณภาพและประสิทธิภาพ และยังช่วยให้เรามีข้อมูลที่เป็น Fact Data จริงๆ มาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา เพื่อขจัดต้นตอหรือรากเหง้าของปัญหา พร้อมการป้องกันไม่ให้ปัญหานั้นเกิดซ้ำอีก ช่วยในการวางแผนการผลิต กำลังการผลิต การทำ PM รวมถึงเป็นข้อมูลในการพิจารณาเรื่องของการลงทุน เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตอีกด้วยค่ะ ด้วยเทคโนโลยีอันชาญฉลาด เชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์ที่ทำงานบนเว็บหรืออุปกรณ์ใดๆที่มีเบราว์เซอร์ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถควบคุมและดูข้อมูลธุรกิจของคุณได้ทุกที่ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นการนำเข้าและจัดจำหน่าย ภายใต้บริษัท SELABHUMI เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด ที่เป็นบริษัทในด้านวิศวกรรม ออกแบบอุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องจักร ลายผลิต รวมถึงจัดหาจำหน่าย Tools Jig Fixture Automation Equipment Robot AGV Fastener Consumables เป็นต้น สินค้าอุตสาหกรรมและให้บริการในด้านอุตสาหกรรมประเภทต่างๆที่ครบครัน พร้อมรองรับมาตรฐาน JIS AISI DIN ASTM และ ISO ค่ะ หรือแม้แต่สินค้าที่รับผลิตตามความต้องการของลูกค้า รองรับงาน Audit ISO ทุกผลิตภัณฑ์ มาเริ่มทำความรู้จักกับบริษัทนี้กันเลยค่ะ บริษัท SELABHUMI เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทที่มีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจในด้านวิศวกรรม ออกแบบอุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักร ลายผลิต รวมถึงจัดหาจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรม และให้บริการในด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ งานโครงสร้าง เคมีภัณฑ์ Oil and Gas ปิโตรเคมี พลังงาน และอุตสาหกรรมหนักค่ะ เช่นผลิตเครื่องจักรอุตสาหกรรม โรงผลิตเหล็ก โรงไฟฟ้า อู่ต่อเรือเป็นต้น สินค้าและบริการหลักเป็นสินค้าชั้นนำในอุตสาหกรรมค่ะ มาตรฐานระดับสากล แบรนด์ดังระดับโลก โดยสินค้านำเข้าจากหลากหลายทวีปทั้งยุโรป สหรัฐอเมริกา และเอเชีย เช่นอุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องจักร Automation Equipment Robot AGV Fasteners Consumables เป็นต้น สำหรับรองรับทุกอุตสาหกรรมค่ะ นอกจากนี้เรายังมีทีมงานคอยให้บริการ เช่น Sales Executive Service Engineering Technician Sales Engineer Design Engineer Tooling Engineer Manufacturing or Engineering Teams เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในงานวิศวกรรมที่จัดเต็มในคุณภาพ และการให้บริการด้วยประสบการณ์จริง ด้านอุตสาหกรรมมากกว่า 16 ปีค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลสินค้า และบริการของบริษัท SELABHUMI เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด ติดต่อได้ตามช่องทางด้านข้างนี้เลยนะคะ